สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวท๊อปจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการทำแกะนะครับหรือว่าการเลี้ยงชวนชมเขาแกะนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับอ่านี่ก็คือชวนชมเขาแกะนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นรากธรรมชาตินะครับบ่าวท๊อปเคยเอาลงคลิปเรียวไว้แล้วนะครับ นี่นะครับไม้ชวนชมนะครับก็จะมีทั้งรากธรรมชาติ แล้วก็ไม้รากตะขาบนะครับรากตะขาบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ก็จะเป็นรากที่เป็นระบบรากรอบต้นนะครับรากรอบต้นแบบ เป็นเรียงเรียงเป็นเส้นเส้นเรียงกันแบบเป็นระเบียบ อันนั้นจะเรียกว่ารากตะขาบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรากสไตล์แบบนี้นะครับ เห็นแบบมีมิติโค้งไปโค้งมาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรากธรรมชาตินะครับ คือรากที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มานะครับ มาแบบไหนเราก็เลี้ยงแบบนั้น นี่คือรากธรรมชาตินะครับ ที่มาของการ ที่เขาเรียกว่ารากธรรมชาตินะครับอ่ะนี่ชวนชมเขาแกะใบก็จะเป็นลักษณะม้วนๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเขาแกะที่เราเพาะเม็ดไว้นะครับ อันนี้ก็เพาะไว้อยู่ห้าถาดนะครับห้าถาด ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวท๊อปอธิบายให้ฟังนะครับว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับ แกะตอนเล็กเป็นแบบไหนนะครับทำไมใบม้วนใบกลางใบม้วนๆแบบนี้มันเป็นอะไรนะครับ ใบกลางๆแบบนี้ยังยังเป็นแกะ ที่จริงมันเป็นแกะเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวบ่าวท๊อปจะอธิบายให้ฟังนะครับ ให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ชวนชมเขาแกะนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นใบมันกลางๆแบบนี้นะครับ เราใช้จิ๊บนะครับ เพื่อนๆรู้จักจิ๊บหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจิ๊บนะครับเพื่อนๆที่เราใช้ยืดยอดนะครับ แล้วก็ทำให้ใบมันกลางเนาะ ที่จริงมันใช้กับพวกไม้ผลไม้ อะไรทั่วๆไปนะครับ ที่ยืดให้ยอดมันยาวๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราเอามาปรับใช้กับชวนชมนะครับ ซึ่งชวนชมเนาะแกะมันจะใบม้วนนะครับเพื่อนๆ ถ้าใบมันม้วนนะครับ มันจะแสงมันจะส่องเข้าไม่ถึง ถึงตากิ่งนะครับทำให้ ไม้เราแตกตาไม่ดีนะครับ เราก็เลยจะต้องใช้จิ๊บตัวนี้เพื่อที่จะทำให้ใบมันกางออกแบบนี้นะครับเนี่ย เราจะทำให้ใบเขากางออกแบบนี้นะครับ โดยวิธีการใช้อัตราส่วนในการใช้นะครับบ่าวท๊อปใช้ เกล็ดเพื่อนๆเห็นเป็นเกล็ดไหมครับ มันจะเป็นเม็ดของใครของมันอยู่นะครับบ่าวท๊อปใช้ตัวนี้ประมาณแปดเม็ดนะครับแปดเม็ดหรือแปดเกล็ดที่เขาเราเรียกกันว่าแปดเกล็ดนั่นแหละนะครับแล้วบ่าวท๊อปผสมในฟอกกี้ประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ เจ็ดแปดเกล็ดก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ผสมเข้าไปนะครับ เขย่าให้มันละลายนะครับ แล้วเราก็เอามาฉีดนะครับ เมื่อเราเพาะนะครับ เราจะฉีดตอนไหนนะครับ เดี๋ยวบ่าวท๊อปแนะนำนะครับ เราจะฉีดเมื่อเราเพาะเม็ดนะครับ ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะครับ หรือใบคู่คู่สองคู่สามมันออกมา หรือว่าเราเห็นว่าใบมันเริ่มม้วนนะครับ ใบมันเริ่มห่อมันเริ่มม้วนเข้าไปนะครับ เราก็ผสมจิ๊บตัวนี้นะครับ ผสมจิ๊บตัวนี้เข้าไปแล้วเราก็ฉีดนะครับฉีดพ่นให้เปียกเลยนะครับฉีดพ่นให้เปียกให้ทั่วทุกต้นเลยนะครับทีเนี้ยประมาณสัปดาห์หนึ่งเราจะเห็นผลเลยนะครับใบเขาก็จะเริ่มกางออกนะครับจากที่เรา เห็นมันห่อๆแบบนี้นะครับแบบม้วนๆแบบนี้แบบใบนี้นะครับ ม้วนๆแบบใบนี้นะฮะเราฉีดไปปุ๊บมันก็จะเริ่มกางออกนะครับใบเริ่มกางออกทีเนี้ยประมาณหนึ่งสัปดาห์ถ้าเราฉีดไปแล้วนะครับใบมันไม่กางเนาะใบมันไม่กางแสดงว่าอัตราส่วนที่เราผสมจิ๊บเนี่ยมันยังบางไปนะครับมันยังน้อยไปเราสามารถที่จะฉีด รอบที่สองได้อัดเพิ่มเข้าไปนะครับแต่เราก็จะเพิ่มในปริมาณที่จากรอบก่อนเราใช้ เจ็ดแปด เม็ดนะครับ เจ็ดแปด เกตเราก็จะเพิ่มขึ้นมาทีละนิดนะครับเราก็จะฉีดพ่นเข้าไปเราก็คอยสังเกตดูว่าอัตราที่เราฉีดเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับมันได้ผลดีขนาดไหนนะครับมันกลางหรือเปล่านะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มเข้าไปแล้วยังไม่กลางอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีกก็ยังไม่กลางแสดงว่าจิ๊บที่เราซื้อมาน่ะมันไม่ได้ผลแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องลองลองหายี่ห้ออื่นหรือว่าลองหาตัวอื่นมาใช้ดูนะครับ อ่าเมื่อเราฉีดพ่นมันกลางออกมาแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเราเลี้ยงไปอีกนานแค่ไหนเราถึงจะฉีดอีกรอบนะครับให้เราสังเกตดูไม้เราเองนั่นแหละถ้าใบเริ่มห่อเข้ามาอีกแล้วแสดงว่ามันหมดฤทธิ์แล้วนะครับจิ๊บเริ่มหมดแล้วเริ่มหมดฤทธิ์แล้วเราก็สามารถที่จะผสมในอัตราส่วนที่เราใช้แล้วได้ผลเนาะเราก็สามารถฉีดพ่นได้อีกนะครับฉีดพ่นได้อีกให้ใบเขากลางออกมาอีกนะครับมันก็จะลดปัญหาเรื่องพวกไรดงไรแดงเข้ามาอ่าอยู่ในในซอกในในในใต้บังใต้บงใต้ใบอะไรพวกนี้ได้นะครับถ้าใบมันกลางเราก็จะดูแลง่ายนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่าห่อตอนไหนเราก็ฉีดนั่นแหละนะครับอ่าแล้วทีนี้ไม้มันเริ่มแน่นแล้วระบบรากเริ่มดีแล้วเราก็ ถอนแล้วก็เอาไปแยกลงกระถางถัดไปนะครับเมื่อเราออกแดดเลี้ยงออกแดดเหมือนเดิมนะครับถ้าใบห่อนะครับใบเริ่มห่อห่อไม่ยังห่อไม่เยอะนะครับเราก็ไม่ต้องฉีดก็ได้อย่างเช่นต้นนี้นะครับเนี่ยถ้าใบประมาณนี้มันก็ยังไม่ถือว่ามันม้วนมากนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ใบกลางออกเราก็ผสมบางๆแล้วก็ฉีดได้นี่จิ๊บมันไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช่แค่จะยืดยอดอย่างเดียวนะครับเราฉีดนะครับฉีดพ่นทำให้ไม้โตเร็วด้วยนะครับไม้สมบูรณ์โตเร็วด้วยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการเลี้ยงแกะนะครับคร่าวๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวบ่าวท๊อปก็จะมาทำ อี พี ต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าเป็นไม้ทรงจรวดนะครับมันทำยังไงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆไม้ทรงจรวดนะครับ จากการที่เราเพาะเม็ดขึ้นมานะครับเราจะทำยังไงให้มันไม้มันถึงจะเป็นทรงจรวดมันจะเป็นทรงยืดยาวอันนี้ก็ใช้จิ๊บเหมือนกันเดี๋ยวติดตาม อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอชมกันนะครับสวัสดีครับ